สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเจอกันกับเหินฟ้าอินดี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำน้ำขิงกินกันนะคะน้ำน้ำขิงนะคะ มาต้มกินเองดีกว่านะคะมันเข้มข้นดีนะคะช่วงนี้ก็ฝนตกเยอะนะคะ มาทำน้ำขิงต้านหวัดกันดีกว่าค่ะนะคะกินให้อบอุ่นร่างกายดีกว่านะคะ ค่ะขิงก็มีประโยชน์เยอะนะคะ ถ้า หัวอ่อนๆเขาก็ไปผัดนะคะผัดใส่เครื่องในไก่ผัดใส่หมูผัดใส่เนื้อแล้วแต่นะคะทำได้หลายอย่างนะคะแต่ว่าอันนี้เหินฟ้าอินดี้เลือกหัวแก่ๆมานะคะจะมาต้มนะคะอ่า เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ปอกเปลือกนะคะตอนแรกซื้อมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเป็นเป็นหัวเป็นอย่างนี้เลยนะคะหัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยเป็นเขาเรียกเป็นเง่าเนาะเง่าใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็ เหินฟ้าอินดี้ก็มาปอกเปลือกนะคะมาปอกเปลือกแล้วก็ล้างล้างเสร็จแล้วก็มาหั่นนะคะ นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะ เนี่ยแล้วก็มามามาปอกเปลือกแล้วก็มาหั่นแล้วก็มาล้างอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็จะเดี๋ยวจะเหินฟ้าอินดี้ก็จะปั่นนะคะก็ปั่นใส่เครื่องปั่นนะคะพอปั่นเสร็จแล้วก็เอ่อจะเอา ผ้าขาวบางนะคะกรองเอาแต่น้ำมันนะคะมาต้มนะคะต้มเอาไว้ทานนะคะนะคะต้านหวัด นะคะช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะอากาศมันชื้นนะคะนะคะ เอ่อ ต้มทานกินทำให้อบอุ่นร่างกายดีค่ะนะคะร้อนๆร่างกายมันจะได้ต้านหวัดนะคะนะคะก็วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็ไม่พูดเยอะแล้วค่ะเดี๋ยวมาทำด้วยกันนะคะ ก็ ขั้นตอนแรกนะคะก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะนะคะก็เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ทำการล้างแล้วก็ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็มาพักไว้ให้แห้งนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในชามในภาชนะนะคะเดี๋ยวก็จะใส่ลงไปในเครื่องปั่นนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะนะคะใส่ลงไปนะคะอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำสะอาดนะคะ นะคะน้ำสะอาดแล้วก็กะกะเอาค่ะนะคะ นี่ค่ะ เอาเอาเอาปั่นทีเดียวเลยดีกว่านะคะอันนี้ก็เอ่อเป็นสองถ้วยนะคะ ปั่นทีเดียวเลยนะคะ น้ำมันก็กะกะเอาอะค่ะ เราชอบเข้มข้นเยอะเราก็ใส่น้ำ ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ค่ะนะคะ กินมันจะได้ร้อนๆนะคะ จะได้เผ็ดร้อนนะคะ ขิงก็เลือกเอาขิงแก่ๆแล้วกันนะคะถ้าเราจะเอามาต้มนะคะเนี่ยค่ะเอาหัวที่มันแบบสีคล้ำๆนะคะแก่ๆมันจะได้เอามาต้มแล้วมันจะได้เผ็ดร้อนนะคะจะได้อร่อย ฟ้าอินดี้ก็จะมาปั่นเลยแล้วกันนะคะ เอา นะคะ แล้วก็มาดูนะคะ ถ้ามันละเอียดพอแล้วเราก็พอนะคะ แต่ถ้าเราจะเอาละเอียดมากๆเลยแบบเนียนๆเลยก็ปั่นอีกค่ะ โอเคค่ะ เนียนมากแล้วค่ะนะคะ ละเอียดมากแล้วพอนะคะ แล้วเราก็จะ อ่า เอามาเทใส่ผ้าขาวบางเนี่ยค่ะ มากรองผ้าขาวบางนะคะ กรองเสร็จแล้วค่อยเอาไปต้มอะค่ะ นี่ค่ะ เทลงไปเลยค่ะนะคะนี่ค่ะ ปั่นแล้วอย่างนี้ค่ะ มันจะได้อย่างนี้เห็นไหมคะเนี่ย เนื้อมันจะเนียนอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ย อย่างนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็เอากรองข้าว ผ้าขาวบางเลยค่ะนะคะ เทลงไปเลยค่ะเนี่ย นะคะ แล้วก็เอาไปต้ม ถ้าทำเยอะๆก็ได้นะคะ ทำเยอะๆ แล้วก็เรา เราต้มเสร็จแล้วเราก็พักให้มันเย็น แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะคะ ก็กินได้นานเหมือนกัน เวลาเราจะกินร้อนๆ เราก็มาอุ่นเอาอะค่ะ ค่ะ โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เวลาเราจะกินร้อนๆอย่างเงี้ย เราค่อยมาอุ่นเอานะคะ ตอนเช้าตอนเย็นอะไรเงี้ยค่ะ ต้านหวัดดีเหมือนกันนะคะ อบอุ่นร่างกายนะคะ ช่วงนี้เจอฝนบ่อย ค่ะ เราก็จะเอากากมันออกนะคะ ใช้มือเลยนะคะ เพราะว่า เหินฟ้าอินดี้ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือ เพราะว่าล้างมือหลายรอบแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ออกค่ะนะคะ เอากากมันทิ้งนะคะ เอาแต่น้ำค่ะ กินช่วงตื่นเช้าๆมาในโล่งจมูกดีค่ะนะคะ พวกที่ว่าเป็นภูมิแพ้หายใจติดขัดอะไรเงี้ยค่ะ ดีต้านหวัดต้านอะไรเงี้ย จมูกมันโล่งดีค่ะ นะคะ รู้สึกว่า เวลาเรากินเข้าไปแล้วมัน รู้สึกมันสบายตัวนะคะนะคะ นี่ค่ะนะคะ ได้เยอะขนาดนี้เลยค่ะนะคะ เมื่อกี้นะคะ ที่เหินฟ้าอินดี้ได้ปั่นไปเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ น้ำได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการต้มเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวต้มให้ท่านผู้ชมดูเนาะ เนี่ยค่ะ ต้มเลยค่ะ ต้มให้เดือดให้สุกอะค่ะนะคะ ต้มใส่หม้อนี้ดีกว่าเนาะท่านผู้ชมจะได้มองเห็น นะคะต้มใส่หม้อนี้ดีกว่า ท่านผู้ชมจะได้มองเห็น แบบเข้มข้นเข้มข้นทานเลย ทานเอ่อถ้าบางคนแบบว่าอันนี้เราแบบว่า มันมันเผ็ดเยอะไปหน่อยแล้วก็ใส่เป็นน้ำตาลสักนิดหน่อยก็ได้ค่ะ น้ำตาลก็เป็นน้ำตาลเอ่อ น้ำตาลทรายกรวดเงี้ยก็ได้ค่ะสีแดงๆเงี้ยค่ะมีประโยชน์นะคะ เป็นน้ำตาลอ้อยอะค่ะมันหอมนะคะใส่ลงไปนิดหน่อยก็ได้ค่ะอร่อยดี นี่ค่ะ ต้มจนสุกอะค่ะ เนี่ยค่ะ ยิ่งเราอุ่นหลายๆเที่ยวนะคะหลายๆน้ำนะคะเนี่ย เราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะมันยิ่งแดงสวยค่ะนะคะน้ำน้ำขิงแก่ค่ะ แดงสวยกินเผ็ดร้อนดีอร่อยดี ต้มให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆอืมอ่ะดูใกล้ๆเลยนี่ ชมดูใกล้ๆ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ ทำง่ายดีนะคะทำกินเองมันเข้มข้นดีอะค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเหินฟ้าอินดี้เคยไปซื้อเป็นแบบผงๆมานะคะน้ำขิงอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเผ็ดไม่ค่อยจัดจ้านนะคะแต่ว่าเป็นคนชอบกินแบบเผ็ดๆนะคะก็เลยต้องเอามาปอกเปลือกแล้วก็มาหั่นมาล้างเองแล้วก็มาปั่น เอาผ้าขาวบางกรองเอากากมันออกอะค่ะนะคะ แล้วก็มาต้มมันจะได้รสชาติที่ว่าเผ็ดร้อน กินเข้าไปนี่โอ้โหเหงื่อออกเลยอะค่ะนะคะมันอบอุ่นร่างกายดีอะค่ะ เจอฝนบ่อยๆก็ไม่ค่อยจะไหวนะคะก็กินน้ำขิงช่วยอะค่ะนะคะต้านหวัดอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยเหลือเกินนะคะฝนชุก เหินฟ้าอินดี้ก็เตรียมแก้วแล้วค่ะนี่เตรียมแก้วไว้แล้วนะคะเดี๋ยว <laughs> พอสุกแล้วก็จะ ชิมให้ท่านผู้ชมดูนะคะ <laughs> เตรียมแก้วแล้ว เดี๋ยวใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนึงนะคะ นะคะ นะคะน้ำตาลอ้อยอะค่ะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยน้ำตาลอ้อยอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ย เอาสักเอ่อเอาสักประมาณช้อนหนึ่งช้อนเล็กๆนะคะนะคะช้อนเนี้ยประมาณเนี้ยค่ะน้ำตาลน้ำตาลอ้อยอะค่ะ อันนี้เหินฟ้าอินดี้ไม่ได้ต้มไว้อะค่ะก็คือต้มให้ท่านผู้ชมดูไปด้วยเลยนะคะก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ยิ่งเราจะกินร้อนๆเงี้ยเราใส่ถ้าใส่ตู้เย็นไว้พักให้เย็นใช่ไหมคะเราต้มไว้แล้วเนี่ยเราพักให้เย็นแล้วใส่ตู้เย็นไว้เวลาเราจะกินเรามาอุ่นใหม่อย่างเงี้ยอุ่นกินร้อนๆเนี้ยน้ำมันจะแดงดีมากเลยค่ะถ้าเราเอามาเอามาเอามาอุ่นเที่ยวที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยนะคะ บรรจุใส่เป็นขวดเป็นอะไรไว้ก็ได้ค่ะ เราจะได้ไม่ต้องปั่นบ่อยๆค่ะ ปั่นทีเยอะเยอะๆอย่างเงี้ยก็บรรจุใส่ขวดไว้สองสามขวดอะไรเงี้ยค่ะกินได้เป็นอาทิตย์นะคะ หอมมากเลย โล่งจมูกเลย เป็นคนชอบกินขิงอะค่ะนะคะมันมีประโยชน์ดีค่ะนะคะ มันเผ็ดร้อนดี ถ้าบางคนมีขิงอยู่แล้วเงี้ยก็ขุดมามาทำต้มไว้กินเองนี่ก็ดีนะคะหรือบางคนไม่มีแล้วก็ซื้อที่ตลาดก็ได้ค่ะนะคะก็โลนึงก็ไม่แพงอะค่ะนะคะแต่มันมีประโยชน์จริงๆค่ะมีประโยชน์ต่อร่างกายอะค่ะนะคะ อย่างน้อยๆก็ต้านหวัดละค่ะนะคะต้านหวัดนะคะ ต้านหวัดนี่แน่ๆเลยค่ะ <laughs> โดนฝนโดนอะไรมาอย่างเงี้ยดี เรากิน ไล่ ความชื้นไล่ความเย็นในร่างกายเราเงี้ยค่ะให้มันอบอุ่นร่างกายอะค่ะ เดือดมากเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้จะต้มให้มันเดือดเยอะๆเลยค่ะ ค่ะพอแล้วค่ะนะคะเดือดจัดแล้วนะคะพอแล้วค่ะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะตักใส่เนี่ยค่ะ ตักใส่แก้วทานนะคะเนี่ยเดี๋ยวทุกคนมาทานด้วยกันพร้อมกันกับเหินฟ้าอินดี้เลยค่ะต้านหวัดกันนะคะมาเลยค่ะ ตักละ เดี๋ยวรอให้มันเย็นก็จะบรรจุใส่ขวดไว้แช่ตู้เย็นไว้อะค่ะ วันนี้จัดสักแก้วพอ อ่า เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ น้ำขิงต้มเองค่ะเข้มข้น กลิ่นนี่ก็เผ็ดจัดจ้านแล้วค่ะ เนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำขิงต้มเอง อ่ะเดี๋ยวยกให้ท่านผู้ชมดูดีกว่านี่ ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆเลยค่ะนี่เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำขิงต้มเองนี่เลย ให้คุณผู้ชมดูก่อน ตรงไหนดีอืม นี่ค่ะ อ่ะเรียบร้อยนะคะน้ำขิง นี่ค่ะ นี่ ขิงต้มเอง เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำไม่ยากเลยค่ะนะคะทำง่ายๆนี่ นี่ นี่ นี่ค่ะนะคะ ร้อนๆเลย เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้จะชิมให้ดูค่ะ โอ้โห เผ็ดร้อน <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยค่ะนะคะ อร่อย ใส่น้ำตาลน้ำตาลอ้อยไปหน่อยนึงอร่อยหอมดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็ เหินฟ้าอินดี้ก็พาทุกคนมาทำ ขิงนะคะ น้ำขิงปั่นนะคะ น้ำขิงปั่นเองนะคะ เผ็ดร้อนอร่อยนะคะ ก็ยังไงวันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทำแจ่วบองค่ะนะคะ แจ่วบองแซ่บๆอร่อยๆเลยค่ะนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาเลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอตัวไปทานน้ำขิงก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน